สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ Overhaul เกียร์นะครับ เป็น CRV ปี 08 นะครับผม 08 ถึง 2012 นะครับ CRV นะครับผม อันนี้เกียร์มัน เกียร์ไม่วิ่งนะครับผม อันนี้ก็ช่างไพฑูรย์ก็รื้อออกมาแล้วนะครับผม อันนี้คือชิ้นส่วนแล้วก็อะไหล่นะครับ นี่ก็ช่างไพฑูรย์กำลัง test อยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่วิ่งนะครับอันนี้ดำชุดดำนี่มันไหม้นะครับเพื่อนๆ ไหม้สีนี่คือสีไม่ดีนะครับ สีไหม้นะครับผม อันนี้คือในชุดเกียร์ออโต้มันก็จะมีตัว กรองเกียร์อยู่ด้านในนะครับผมถ้ากรองเกียร์ตันเกียร์ก็ไม่วิ่งเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็น solenoid เกียร์นะครับมีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะครับเป็นชิป solenoid เกียร์นะครับ solenoid วาล์วเปลี่ยนเกียร์นะครับเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดของสมองเกียร์นะครับ อันนี้เขาเรียก IQ นะครับผม IQ เกียร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดนะ อันนี้เขาเรียกว่าชุดสมองเกียร์นะครับเพื่อนๆนะครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นชุด drum นะครับ drum คลัตช์เกียร์1เกียร์3เกียร์5นะครับผม ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดเฟืองท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดเฟืองท้ายนะครับอันนี้ก็คือ อันนี้แกนคันเลื่อนเกียร์นะครับผม อันนี้เวลาเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ มันก็จะมีตัว คล้องนะครับคล้องอยู่กับตัว มันจะมีนะครับแป้นนะครับคล้องอยู่นะครับผม เวลาเปลี่ยนเกียร์1 2 3 4เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ R นี่เกียร์ P นะครับตัวนี้ตำแหน่งเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D1 D2 D3 นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะมีเวลาเข้าเกียร์มันดังแกร็บแก๊บแก๊บนะครับอันนี้ก็คือจังหวะเปลี่ยนเกียร์นะครับตัวนี้เป็นตัวแรงดันนะครับตัว ก้านแรงดันที่ มันก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีน็อตยึด เพราะว่าเวลาก้านแรงดันไอ้ตัวนี้นะครับผมมันก็จะสั่งเปลี่ยนเกียร์นะครับในชุดสมองเกียร์นะครับพวกฟันเฟืองเกียร์ก็จะทำงานนะครับผม ก็จะไล่ระบบเกียร์นะครับผม อันนี้คือเกียร์ไม่วิ่งนะครับผมเลยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือช่างไพฑูรย์ก็รื้อมาหมดแล้วนะครับ เยอะนะครับ อันนี้คือเพลารองนะครับ เพลารองนี้มีแต่เพลาล้วนๆนะครับ มันก็จะมีไล่เกียร์1 2 3 4 5นะครับผม ก็จะมีชุดเนี้ยนะครับ1 2 3 4 5นะครับไล่1 2 3 4 5นะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม รื้อเยอะนะครับ ใน ส่วนเสื้อเกียร์นะครับที่อยู่ภายนอกนะครับ ชุดนี้ก็จะรื้อยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้นะครับผม เราต้องถ่างออกนะครับเพื่อนๆครับ แล้วถ้าเราไม่ถ่างเราก็ไม่สามารถปลดเพลาเกียร์ได้นะครับผม ตัวนี้ มันจะติดอยู่ที่เฟืองตัวนี้นะครับผม ลูกปืนตัวนี้นะครับ มันจะมีบาร์ล็อกอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ถ่างนะครับ แล้วก็ ดูดออกนะครับ มันออกไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนประกอบนะครับ หรือว่าตอนรื้อนะครับ เดี๋ยว เอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ สาเหตุที่ เกียร์ไม่วิ่งนะครับผม ก็น่าจะมาเกิดมาจากอันนี้แหละนะครับผมเนี่ย ชุดดำไหม้นะครับ แล้วก็ผ้าคลัตช์ก็น่าจะไหม้ด้วยนะครับกรองน้ำมันเกียร์มันตันนะครับ เกียร์เลยไม่วิ่งนะครับ เข้าเกียร์นี่ต้องรอตั้งนานนะครับกว่าจะวิ่งได้นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ CRV ปี 09 นะครับผม 0809 นะครับ เครื่อง R นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับ ดูสีน้ำมันเกียร์นะครับผม สีน้ำมันเกียร์นี้อย่างดำนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับ